มันเท่จริงๆเลยนะครับ
แล้วมันเท่ตรงไหนเราบอกมาสิ
รู้แล้วว่ามันเท่แล้วชื่ออะไรล่ะครับ
ลิเวอร์พูล
ครับสวัสดีครับผมนิโรธ สืบดีนะครับที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็มีวัยรุ่นผู้ชายเดินขึ้นมานะครับ
คุณเจ้าหน้าที่มีหน้าที่รับเรื่องเปลี่ยนชื่ออยู่ที่อำเภอครับ
มาเปลี่ยนชื่อครับ
แล้วชื่อเดิมชื่ออะไรครับ
ชื่อจินดาครับ
แล้วชื่อใหม่ครับเปลี่ยนชื่ออะไรครับ
ไม่อยากจะบอกเลยครับ
ทำไม
มันเท่น่าดูเลยครับ
ฮะเท่แล้วแล้วชื่ออะไรล่ะครับ
มันเท่จริงๆเลยนะครับ
แล้วมันเท่ตรงไหนเราบอกมาสิ
รู้แล้วว่ามันเท่แล้วชื่ออะไรล่ะครับ
ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับ
ฮะ
เออเท่มากเฮ้ยจะบ้าไม่จ่าแล้วบ้าเลยล่ะจะชื่อนายลิเวอร์พูลเนี่ยนะเฮ้ยนี่บ้าลิเวอร์พูลเข้าเลือดเข้าชื่อเลยใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับไม่ได้ครับชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษแล้วไงครับ
ไม่ได้ครับชื่อมันต้องมีความหมายแล้วต้องให้คนไทยรู้จักด้วยครับ
ต้องให้คนไทยรู้จักโอ้โหคุณเอ้ยลองไปถามดูได้เลยครับคนไทยคนไหนบ้างที่ไม่รู้จักลิเวอร์พูลขนาดแฟนแมนยูนะครับยังรู้จักลิเวอร์พูลเลยครับ
นะพูดซะถูกเลยเฮ้ยใครๆเขาก็รู้จักก็จริงอะนะแต่ไม่ใช่รู้จักแบบนี้แล้วมันก็เป็นภาษาต่างประเทศด้วยใช้ไม่ได้แล้วคุณเจ้าหน้าที่กับนายคนนี้ก็ทะเลาะถกเถียงกันอยู่นานนายคนนี้ก็ไม่ยอมครับจนสองชั่วโมงผ่านไป
ยังไงชื่อมันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่ดีครับ
สรุปที่คุณเปลี่ยนชื่อผมเป็นลิเวอร์พูลไม่ได้ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เออถูก
เอางั้นเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ได้ครับ
เขียนลงไปแล้วครับชื่อผมอะ
แล้วชื่ออะไรล่ะครับ
นายหงแดง
อึ้งถึงกับอึ้งครับจากลิเวอร์พูลเป็นหงแดงบ้าบอลกันเข้าไปเอาไงกับมันดีเอาเลยคุณเจ้าหน้าที่
เอาภาษาไทยไงครับรู้เรื่องหรือเปล่า
เออรู้รู้รู้ครับ
ตกลงผมชื่ออะไร
นายหงแดง
โอเล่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 
อ่ะจ้าจ้าจ้านั่น
ตกลงผมชื่ออะไรครับ
นายหงแดง
อ่า
โอเล่โอเล่โอเล่เจอหลานเลยเพื่อนกันอยู่แล้ว
เออเปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยนให้แกแล้วล่ะครับไม่เปลี่ยนมีเรื่องกับแฟนลิเวอร์พูลแน่เลยคุณเอ๋ยแหมเปลี่ยนชื่อปุ๊บเป็นเพื่อนเจอหลาดปั๊บเลยเพื่อนเจิดเอ้ย
น้องก็บอกว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นลิเวอร์พูลเราก็ตกใจไม่ใช่ชื่อไทยและไอ้คนที่ชื่อจินดาที่จะมาเปลี่ยนชื่อนี่ก็บอกไม่ได้มาแล้วต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูลไม่ได้ก็ขอเป็นชื่อหงแดงก็ได้ก็เลยพวกเราก็เลยตกลงเปลี่ยนชื่อ นายหงแดง
ขอขอบคุณคุณวิโรจน์สืบดีที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าของเรื่องนายหงแดง รายการคดีเด็ด ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปนสองปนฝบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง